เหตุใดฝ่ายค้านจึงต้องการโค่นล้มนายกรัฐมนตรีฮุนเซนในกัมพูชา ฝ่ายค้านต้องการโค่นล้มนายกรัฐมนตรีฮุนเซนในกัมพูชาเนื่องมาจากความไม่พอใจหลายประการ โดยส่วนใหญ่มุ่งเน้นไปที่การปกครองที่ยาวนานของเขาข้อกล่าวหาเรื่องการทุจริต และการปราบปรามเสรีภาพในระบอบประชาธิปไตยฮุนเซนอยู่ในอำนาจมานานกว่า สามสิบแปด ปีทำให้เขาเป็นผู้นำที่อยู่ในตำแหน่งนานที่สุดในโลกคนหนึ่งการดำรงตำแหน่งของเขาทำให้เกิดการพัฒนาทางเศรษฐกิจแต่ยังมีการกล่าวหาเรื่องการใช้อำนาจเผด็จการด้วย สาเหตุหลักที่ฝ่ายค้านพยายามโค่นล้มฮุนเซน การใช้อำนาจเผด็จการและการปราบปรามทางการเมือง รัฐบาลของฮุนเซนถูกกล่าวหาว่าปิดกั้นความคิดเห็นทางการเมือง และบ่อนทำลายสถาบันประชาธิปไตยฝ่ายค้านของกัมพูชา อ้างว่าฮุนเซนรวบรวมอำนาจผ่านการปราบปรามพรรคฝ่ายค้านสื่ออิสระ และสังคมพลเมือง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พรรคกู้ชาติกัมพูชา ซีนาพี ซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านหลักถูกยุบโดยศาลฎีกา ซึ่งถือเป็นการเคลื่อนไหวที่มีแรงจูงใจทางการเมืองอย่างกว้างขวาง ผู้นำฝ่ายค้านเช่นสมรังสีและเคมโสคาต้องเผชิญกับข้อกล่าวหาจำคุกหรือเนรเทศ ซึ่งจำกัดการแข่งขันทางการเมือง การจัดการการเลือกตั้ง กลุ่มฝ่ายค้านกล่าวหาว่าการเลือกตั้งในกัมพูชาภายใต้การนำของฮุนเซนนั้น ไม่เสรี และไม่ยุติธรรมมีการกล่าวหาอย่างกว้างขวางว่ามีการข่มขู่ผู้มีสิทธิเลือกตั้งกระบวนการลงคะแนนเสียงที่ไม่เป็นธรรม และพรรคประชาชนกัมพูชา ซี พี พี ที่เป็นรัฐบาลได้เปรียบอย่างไม่เป็นธรรม ในการเลือกตั้งทั่วไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พรรคประชาชนกัมพูชาชนะทุกที่นั่งในสมัชชาแห่งชาติ หลังจากการยุบพรรคซีนาพี ซึ่งทำให้ฝ่ายค้านไม่สามารถดำเนินการทางการเมืองได้ การละเมิดสิทธิมนุษยชน ฝ่ายค้านและองค์กรสิทธิมนุษยชนได้บันทึกการละเมิดสิทธิมนุษยชนมากมายภายใต้รัฐบาลของฮุนเซน ซึ่งรวมถึงการปิดปากนักเคลื่อนไหวนักข่าว และนักการเมืองฝ่ายค้านรัฐบาลมักถูกกล่าวหาว่าใช้ความรุนแรงและการข่มขู่เพื่อรักษาการควบคุมการทุจริตและความไม่เท่าเทียมทางเศรษฐกิจ รัฐบาลของฮุนเซนถูกกล่าวหาว่าทุจริตอย่างกว้างขวาง โดยความมั่งคั่งและทรัพยากรถูกกระจุกตัวอยู่ในมือของชนชั้นนำทางการเมืองแม้ว่าเศรษฐกิจของกัมพูชาจะเติบโตแต่ประชากรส่วนใหญ่ยังคงยากจน และหลายคนกล่าวหาว่าพรรครัฐบาลให้ความสำคัญกับความมั่งคั่งส่วนบุคคลมากกว่าสวัสดิการสาธารณะ การแย่งชิงที่ดินและการขับไล่ซึ่งมักเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่ของรัฐและผลประโยชน์ทางธุรกิจยิ่งทำให้ประชาชนรู้สึกไม่พอใจ โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบท การเมืองราชวงศ์ เมื่อไม่นานมานี้มีความกังวลเกี่ยวกับแผนการของฮุนเซน ที่จะสถาปนาราชวงศ์ทางการเมืองในปี สองพันยี่สิบสาม ฮุนเซนได้ส่งมอบอำนาจให้กับฮุนมาเนตลูกชายของเขาแม้ว่าหลายคนจะเชื่อว่าเขาเป็นผู้ตัดสินใจคนสำคัญเบื้องหลังก็ตามเหตุการณ์นี้ทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ว่าผู้นำของกัมพูชากำลังกลายเป็นเผด็จการที่สืบทอดมาทำให้ความหวังในการปกครองแบบประชาธิปไตยลดน้อยลงการวิพากษ์วิจารณ์และการแยกตัวจากนานาชาติ ประเทศตะวันตกและองค์กรระหว่างประเทศต่างวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลของฮุนเซนว่ากัดกร่อน ประชาธิปไตย และละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างไรก็ตามฮุนเซนได้สร้างความสัมพันธ์อันใกล้ชิดกับจีน ซึ่งให้การสนับสนุนทางเศรษฐกิจและปกป้องระบอบการปกครองของเขาจากแรงกดดันจากนานาชาติฝ่ายค้านมองว่าการที่ฮุนเซนพึ่งพาการสนับสนุนจากต่างประเทศ โดยเฉพาะจากจีนเป็นการบ่อนทำลายอำนาจอธิปไตยของกัมพูชา ปัญหาเหล่านี้เมื่อรวมกับความต้องการการเปลี่ยนแปลงในระบอบประชาธิปไตยที่เพิ่มมากขึ้น ทำให้ฝ่ายค้านพยายามขับไล่ฮุนเซนออกจากอำนาจ และแทนที่ระบอบการปกครองของเขาด้วยระบอบที่พวกเขาเชื่อว่าจะเคารพหลักการประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชนได้ดีกว่า